นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติไปชมความสวยงามของแสงสีจากไฟที่ประดับประดาบนลานอเนกประสงค์ ประตูท่าแพและถนนท่าแพอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ โดยที่เทศบาลนครเชียงใหม่เขามีการตกแต่งประติมากรรมแสงไฟรูปดอกไม้และสัตว์ต่างๆครับรวมทั้งซุ้มไฟนะครับกล่องของขวัญต้นคริสต์มาสแล้วก็ป้าย Happy New Year นะครับรวมไปถึงซุ้มดอกไม้สดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันแล้วก็เช็คอินกันจนถึงวันที่ ห้า มกราคมปีหน้าครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าปัจจุบันเนี่ยมีการส่งเสริมให้มีการเดินเที่ยวในยามค่ำคืนที่เรียกกันว่า Night Tour นะครับอย่างเช่นที่บริเวณสะพานนวรัตน์ไปจนถึงลานข่วงประตูท่าแพที่ตลอดถนนทั้งสายเนี่ยเขามีการประดับประดาไฟไว้อย่างสวยงามเพื่อที่จะเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ไปเยือนครับ
เราดูแลตั้งแต่เดินทางเข้าเมืองเชียงใหม่ทำอย่างไรสนามบินไม่แตกทำอะไรจะเดินทางเข้ามาเชียงใหม่อย่างปลอดภัย แล้วก็การกระจายตัวของนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนไปยังสถานที่สำคัญต่างๆ ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอของเชียงใหม่เนี่ยต้องเป็นไปอย่าง ราบรื่นอย่างไหลลื่นอย่างปลอดภัย ไม่เกิดอุบัติเหตุ ไม่เกิดการแออัดในที่ต่างๆ แล้วก็ดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อยทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองทหารเนี่ยก็จะช่วยกันดูแลครับ
เมื่อคืนนี้ได้มีการปล่อยแถวตำรวจฝ่ายปกครองทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า ห้าร้อย นายนะครับออกไปประจำจุดรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆครับทั้งตัวเมืองเชียงใหม่และพื้นที่รอบนอก ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่กำชับให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุภาพอ่อนน้อมใช้ดุลยพินิจด้วยความรอบคอบเป็นมิตรกับประชาชนและนักท่องเที่ยวครับ
ดื่มไม่ขับเนี่ยต้องต้องเข้มงวดนะครับเพราะว่านอกจากตัวเองจะเกิดอันตรายแล้วจะจะอาจจะเกิดอันตรายกับคนอื่น นะครับแล้วก็เราก็ต้องมีมาตรการบังคับใช้ทางกฎหมายนะครับเมื่อเตือนแล้วท่านยังทำผิดเราก็ต้องบังคับใช้ทางกฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับโดยเฉพาะในช่วงปีใหม่ นะครับก็ขอให้ประชาชนนะครับให้ความร่วมมือนะครับเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของคนทุกๆคนนะครับ
ในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทางจังหวัดเชียงใหม่จะจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมเชิงวัฒนธรรมตามวัด พระอารามหลวงครับเช่นวัดพระสิงห์วรมหาวิหารวัดเจดีย์หลวงวรวิหารวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารและวัดเชตวันนะครับเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ครับ